สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็หายหน้าหายตาเป็นนานเลยนะคะ พี่เมย์ไม่ได้ลงคลิปเลย วันนี้มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากสาวๆทั้งหลายนะคะ ลูกสาวทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะพี่เมย์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเรานะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะคบคนไหนคนนี้แหละน่าคบแล้วคนอย่างไรควรจะคบ เรามาดูกันค่ะว่าคนแบบไหนที่น่าคบนะคะ สาวๆตั้งใจฟังให้ดีค่ะ คนน่าคบเขาเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง ความต้องการของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะค่ะ แล้วข้อที่สองค่ะ คบแล้วมีความมั่นใจ คบแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเขา แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไปมีใครนั่นเองนะคะ ข้อนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะสาวๆ ค่ะ แล้วเรามาถึงข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามบอกว่าอะไรคะ ข้อที่สามคือเมื่อเขาอยู่กับเรา แล้วเขาผลักดันเราให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดียิ่งยิ่งขึ้นเขาเห็นความสำคัญในตัวเราแล้วก็เขาเรียกว่าให้คำแนะนำหรือพยายามที่จะ support ในความฝันของคุณในเป้าหมายของคุณทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่คือคนที่น่าคบนะคะ ค่ะแล้วมาถึงข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เขาจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลยนะคะ ในกรณีที่คุณนะคะร้องขอขอความช่วยเหลือหรือว่าไม่ว่าคุณจะมีโปรเจกต์หรือว่าคิดทำอะไรนะคะ เขาจะไม่มีข้ออ้างหรือปฏิเสธ แต่เขาจะมีวิธีการนะคะ ที่จะคุยหาทางเขาเรียกว่าคุยนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยปรึกษาหารือ แล้วเดินทางไปกับคุณช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆ ทั้งของเขาแล้วก็ของคุณนั่นเองค่ะ และข้อห้าค่ะ เขาจะไม่ปล่อยมือคุณในกรณีที่คุณประสบกับปัญหาเรื่องราวชีวิตต่างๆ เขาจะคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจคุณนั่นเองนะคะ และนี่คือห้าสิ่งของคนที่น่าคบและควรจะเก็บไว้ในชีวิตนะคะ สาวๆค่ะ ค่ะ และนี่คือวันนี้สำหรับ เคล็ดลับวันนี้ที่นำมาฝากสาวๆห้าสิ่งสำหรับคนที่น่าคบและควรจะเก็บไว้ในชีวิตเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ